สวัสดีครับ พบกับสัมมะปิพาไป Channel อีกเช่นเคย วันนี้ก็พาทุกคนมาอยู่ที่วัดวีระโชติครับ จังหวัดฉะเชิงเทราครับ เข้ามาแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พอเดินเข้ามาก็จะเจอองค์พญานาคสีทองสวยงามอร่ามเลยครับ ทางขวาก็จะเจอองค์พญานาคสีขาวครับ หลังจากนั้นก็จะพาทุกคนเข้าไปที่พระอุโบสถครับ สุวรรณครับ ให้ทุกคนได้ไหว้สักการะขอพรครับ วันนี้ก็จะเอาโชคเอาลาภมาฝากทุกคนครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ในพระอุโบสถครับ ก็จะทำการไหว้สักการะพระประธาน และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในพระอุโบสถครับ พาทุกคนชมความสวยงามครับ สวยงามมากเลยครับทุกคน สุดยอดเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นลอดพระประธานเพื่อเป็นสิริมงคลครับ หลังจากนั้นก็จะพาทุกคนชมบรรยากาศรอบๆพระอุโบสถครับ แล้วก็มาต่อกันด้วยทำทานให้อาหารปลาครับ
ปลาตัวใหญ่มากครับทุกคน
แล้วก็จะพาทุกคนไปปิดทองลูกนิมิตกันครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศบริเวณรอบๆวัดครับ ร่มรื่นดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่วิหารหลวงพ่อครับ มาไหว้สักการะองค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำกันครับ อีกฝั่งก็จะเป็นกราบสักการะ สรีระ สังขารหลวงพ่อหลุยครับ แล้วก็มาต่อกันที่ไหว้สมเด็จองค์พระปฐมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวด ไว้ให้สักการะบูชาครับ หลังจากนั้นก็จะพาทุกคนมาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา โดยการลอดใต้ฐานองค์พระพุทธรูปครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นทำบุญให้อาหารช้างครับ และก็ลอดท้องช้างเพื่อเป็นสิริมงคลครับผม ไปชมกันอีกโซนเลยครับ ตามมาเลยครับทุกคน มาแล้วก็พาทุกคนแวะ ไหว้เจ้าแม่ตะเคียน ขอโชคขอลาภด้วยกันครับ เผื่อใครมีโชคมีลาภตาดีได้ครับ ตรงนี้ก็เป็นวังนาคินครับ องค์พญานาคราช สวยงามมากเลยครับทุกคน ไว้ทุกคนกราบไหว้สักการะ ตรงนี้ก็จะเป็นพระที่กำลังหล่อเพิ่งเสร็จครับ ก่อนที่จะเอามาให้ทุกคนกราบไหว้ขอพรครับผม แล้วไปต่อกันที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ จะพาทุกคนเข้าไปกราบไหว้สักการะขอพร สาธุครับ แล้วก็จะมีองค์พญาครุฑครับ
จะได้ขอตัวทุกท่านไปก่อนครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ